ตบเองมันร้อง
อยู่กับฉันนะคนดีฉันจะไม่ทำให้รำคาญพรุ่งนี้วันหยุดเธอคงไม่ได้ไปทำงานขอแค่คืนเดียวให้คิดซะว่าได้ทำทาน
โอ้โหเอง
I just want to talk about เรื่องเราในวันวานคืนนี้อยู่กับฉันอย่าให้เวลามันผ่านมันพันมีเรื่องมากมายถ้าอยากจะฟังฉันรู้ว่าเธอก็อยากละมั้งจริงๆแล้วตอนนี้ฉันเองก็ไม่มีสิทธิ์จะรั้งเธอคงเข้าใจไม่อยากจะย้ำแต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามทำไมไม่นอน
ทำไมไม่นอนนี่
อ่ะฮะอ่ะฮะ
โอ้ชอตีมีเรื่องจะคุยด้วยพอ
พี่ จะคุยมี Thank you Hi bot
ดี ทำไมต้องวอลีฉันแค่คิดถึงวันวานก็ไม่ได้เจอตั้งนานช่วยอยู่ด้วยกันก่อนนะก่อนที่สองเราจะบอกลา
Thank you นิดมันนี่นิดมันนี่เด็กชาย เด็กชายขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่ตำรวจวะพี่เป็นตำรวจเหรอ สวัสดีพี่สารวัตร มาแล้วครับ มาแล้วครับ พี่ตำรวจขอตังค์หน่อยนะ หาเงินไปจ่ายค่าเรียนพิเศษ ขอบคุณเฮ้ยหนึ่งร้อย พี่ขอบคุณโจโจขอบคุณพี่โจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่โจนะคะ
เธอสวยมาจากดารา baby ผมแค่เด็กรุ่นใหม่ baby เธอคงรู้จักผมนั่นเองผ่านจาก TikTok But yeah you know my heart so baby ไม่ได้ติ๊งต้องสวัสดีครับผมมาแล้วครับถ้าเกิดเขาทำเธออีกยอมเป็นพาร์ทไทม์ดูแลใจเธอตอนที่เขาทำเธอเจ็บผมไม่สามารถเห็นเธอร้องไห้ baby ไม่มีลิมิต
พี่โจขออีกได้ไหมพี่โจ
จะบอกอย่างหนึ่งก็ได้เธอไม่สนใจว่าผู้ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะ
พี่โจ
I'm trying to live แค่ super West and give full time ความทรงจำดีๆมันสร้างฉันมักจะเก็บเป็นรูปภาพจะถือว่าเป็นโบนัสและ baby ที่ you yet you give me that ถูกนะ I wish to the God wish to คนบนฟ้าผมขอพรวันนี้คิดถึงมากนอนหลับกันแทบยากผมขอนอน
Thank you Hi boss อ๋อถ้าน้องบอกพี่จะเปย์
แต่ฟ้าโดนตังผมสั้นแต่ baby ผมยังขอลองและใช้ชีวิตมันเป็นละครนิทานแต่ baby what's the point at time you right up in my mind ผมหยุดคิดถึงเธอไม่ได้
พี่เสียงมันดังเหรอ ปูพิงทำไมเธอไม่ติดตาม ฉัน
time I won't give you my และ baby สนใจได้ไหม please I won't get it
อันนี้แอคใหม่เหรอ
baby I respect it ten toes down baby ผมยังคง standing
แอคใหม่เหรอ
Baby yeah I got no chance อ่ะวันนี้ผมก็ More chance คงจะเป็นวันที่ผม
เพราะพี่ไม่เคยเปย์หนูเลยสักครั้ง
อยู่บอกว่าจะไปถึงสุดยอดฉันไม่ดีมันใครคนอื่นหรอกแต่ว่าตัวเธอทำไมไม่อยู่เนาะแต่บางที
ก็โอนให้หน่อยสิไม่เหมือนตังค์แล้วเนี่ย
ฉันไม่เคยต้องการอะไรหรือคนธรรมดาไม่มีกำลังภายในบางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรจริงๆฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอต้องการจะไปตอนนี้ฉันไม่ได้ดูแลเลยต้องเดินทางไกลเรื่องของฉันจะกลายเป็นในชีวกำเนิดดาวไทยหัวใจของฉันก็ไปที่จะเปิดเข้าไปที่เราผ่านไปได้เยอะ วันเกิดเธอฉันแค่แก้ลืม
เขินจัง
ฉันมันก็มากพอแล้วแค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้วถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย วันที่ฉันลาได้เขามาบอกว่า
รังสิตป้าพี่สาว ใช่เป็นคนรังสิต ใช่น้อง ใช่ป่ะเพื่อนเราเป็นคนรังสิตนะเพื่อนเนาะ
ฟังเพลงที่คุณรัก
เองเป็นคนที่ไหนอ่ะเองอ่ะ
พก playlist ไปได้ทุกที่ด้วยรายการดาวน์โหลดแบบออฟไลน์
เองอ่ะน้อง
หรือเล่นเพลงที่เหมาะกับช่วงเวลา
ครั้งเพื่อให้ได้กลับมาหาฉันแต่มันก็ไร้ค่าสิ้นดี I be shit and
น้องเลี้ยงไหม
my cool
กินเดี๋ยวพี่เอาเพื่อนพี่ไปด้วย
I can die for you กี่ครั้งแล้วที่เธอไม่ได้แค่แต่ฉันก็ยัง
พี่ไม่อยากเป็นคนเดียวพี่กลัว
รู้ว่าความสุขที่เธอต้องการมันไม่ได้มีฉันอยู่ มันถึงเวลาที่ฉันต้องโตสักทีขอบคุณกับเรื่องราวที่แย่และก็สำหรับเรื่องราวที่ดีคงต้องยอมรับความเป็นจริงที่จะไม่ได้มีเธอวันนี้ฉันจะไม่ลืมชั่วโมงที่เคยมีเธอและทุกนาที
คันชิบหายร้อนไปหมด
เพราะเธอคือรัก
ผู้พิงเอาคนนี้ออกดิ
ไม่มีทางจะลืมฉันสัญญาว่าจะจดจำเปลี่ยนเรื่องราวของเธอให้กลายเป็นเพลง
เอาคนนี้ออก
มันคิด
เอาคนนี้ออก
ชิ้นสุดท้ายที่ให้ได้โปรดฟัง
พูดจริงทำจริงมาฟัก
ฉันหลงรักเสียงดนตรี
คนนี้ออก
รักเธอ
รู้ไหมว่าคนไหนออก
คิดถึงวันเก่าๆไว้ที่ที่นัดเจอหลังจากนี้มันคงไม่มีเธอแล้วในทางที่ฉันเดิน เพราะเธอก็รักแรงสำหรับฉันไม่มีทาง
ขอบคุณพี่กำลังเพลิน พิมพ์กับฉันหน่อย พิมพ์กับฉันหน่อย กินเหล้าเสร็จ จบที่ ไหนพี่จบที่เซเว่น ไม่ความจริงเราเป็นเพื่อนกันนะ เออเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนกันนี่นะ ไม่ใช่เพื่อนกัน ลืมตัว มึงกูเปิดทั้งพัดลมเปิดทั้งแอร์ตั้งแต่เช้าอะไม่ยอมไม่เย็นอะมันร้อนอะไรขนาดนี้
จะจดจำ
อืม
When you see my eye เราก็เพลินไปได้มองฟ้ามันดีแค่ไหนแล้วคนอย่างเธอได้หันมามองฉันขอบคุณที่ให้เรื่องราวดีๆกับฉันในตอนนั้นมันยังคงรักกันในหัวใจของฉันจน